สวัสดีครับวันนี้เราก็มา ล้างขวดนมให้น้อง
น้องน้อยชื่อ
ภาษา
ล้างเสร็จยัง
ยังเหลือ
ใส่น้ำนี่เลย เอาวางไว้นั่นเลย เอาใหม่นี่
ฮะ
ล้างใหม่ ล้างลงไปหนึ่ง ล้างลงใส่คูไว้นี่เอาล้างลงไป ขัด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 แล้วก็ลง
โอ๊ยอะไรหลุด
ระวังหนีบมือ
อันเนี้ย ว่าอยู่ทำไมมันออก
แทงเข้าไปเลย
ฮะ
ดันเข้าไปเลย ดันเข้าไปนี่ดัน เข้าไป ดันเข้าไปแรงๆ ดันเข้าไป นั่นน่ะ <coughs> เช็ดเหงื่อมีเช็ดเหงื่อด้วย เอา
หลุดหลุด
วางลงนี้ ไม่วางลงข้างล่างแล้วก็ดัน ลองดิ จับไว้ จับไว้เอาวางไว้กับพื้นดี วางไว้กับพื้นขวดนมนะ ดันลงไป ดันลงไปเลยไม่ต้องไปอันนั้น ดันลงไปเนี่ย
ว้าวเยี่ย หมุนหมุน
หมุนหมุน
ออกมาเป็นฟอง ทำไมมันออกฟองเยอะจัง
ดึงออก เสร็จแล้วก็ดึงออก ปุ๊ด เต็มกระจาย
อ้าวทำไมมันไม่ลงอ่ะ
เอาล้างเลยเร็ว ล้างให้เสร็จ
เอาดิ
นี่อันนี้ นี่แทงเข้านม แทงเข้าจุกนมนี่แทงนมนี่แทงนม
ทำไมอ่ะ
นั่นแหละ
ทำไมอ่ะ
ขัดขัดขัด สะอาดสะอาด
นี่ ยัดเข้าไปรูเลย
พอ เรียบร้อยอีกเอาให้หมด
กระจก ฮะ เอ้ยมันติด ฟองหายไปไหน
ฮะ ฟองมันอยู่นั่นแหละ
ย่า
ขัดขัดขัดระวังแทงมือ
อะไรแทงมือ
เหล็ก
ไหน
นี่เหล็กตุ้ม
ตุ้มตุ้ม
ๆ เออ เอา
ติดเลย
ไปแล้ว ขัดนอกขัดใน วางปล่อยนี่ ใกล้เสร็จอีก2อัน
ลงไป อ่ะ